สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มจปเทคนิคแชร์ประสบการณ์นะครับมาถึงข้อที่ สี่ แล้วนะครับ หน้าที่ของจปเทคนิคเราขออ่านนิดนึงเนาะจะได้ wording ตรงกับกฎหมายนะครับ หน้าที่ของจปเทคนิคข้อที่ สี่ ก็คือการตรวจสอบหาสาเหตุการประสบอันตราย การเจ็บป่วย หรือการเกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญอันเนื่องจากการทำงาน รายงานผล รวมทั้งเสนอแนะต่อนายจ้างเพื่อป้องกันการเกิดเหตุโดยไม่ชักช้า หมายความว่าไงครับ หมายความว่า เกิดเหตุแล้วใช่ไหมครับ เราถึงต้องไปตรวจสอบหาสาเหตุเนาะนั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่า เป็นเรื่องของการสอบสวนอุบัติเหตุนั่นเอง นะครับ การสอบสวนอุบัติเหตุอุบัติเหตุย่อมเกิดขึ้นแล้วนะครับ แล้วเราถึงต้องมาสอบสวนกันนั่นคือหนึ่งในหน้าที่ข้อที่ สี่ ของเราที่เราต้องไปทำเราทำคนเดียวหรือเปล่า เราไม่ได้ทำคนเดียวนะครับ เมื่อเวลามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นภายในโครงการภายในโรงงานของเราเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการอุบัติเหตุ หรือว่าจะเป็นการเจ็บป่วย หรือว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดเหตุเดือดร้อนรำคาญนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่าเป็นเป็นเอ่อ trouble ต่างๆนะภายในสถานประกอบการของเรานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ เรื่องของสิ่งแวดล้อม เรื่องของอะไรก็แล้วแต่ที่มีผลกระทบต่อชุมชนต่อสิ่งแวดล้อมต่อบริเวณข้างเคียง หรือต่อลูกจ้างต่อผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทั้งหมดถ้าภาษาภาษาระบบเขาจะบอกอย่างนั้นเนาะนะเพราะฉะนั้นเราจึงต้องมีการมาสอบสวนอุบัติเหตุตาม ความหมายของหน้าที่ในข้อ สี่ นี้นะครับ แล้วใครบ้างที่จะเป็นคนสอบสวนไม่ใช่เฉพาะเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยอย่างเรานะครับ เราเป็นเพียงแค่หนึ่งในหนึ่งคนในทีมสอบสวนเท่านั้นนะนะคนที่ต้องมีรับเอ่อต้องมีความรับผิดชอบส่วนรับผิดชอบในการสอบสวน สูงที่สุดก็คือใครครับก็คือผู้จัดการโครงการนะผู้จัดการโครงการ เอ่อรองลงมาก็เป็นใครเป็นผู้ควบคุมงาน วิศวกรโครงการนะหรือว่าที่เราเรียกว่า site engineer นะครับแล้วก็มีใครอีกอะมีผู้ผู้ประสบเหตุเนาะผู้บาดเจ็บนะครับถ้าเขาสามารถที่จะมาให้ ปากคำได้เนาะเอ่อมีพยานมีอะไรอีก มีพยานมีหัวหน้างานนะครับแล้วก็มีคนอื่นๆอีกแล้วแต่ว่าเราจะ พาใครมาร่วมสอบสวนด้วยนะครับผู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดหรือพยานในพื้นที่เลยที่เราเรียกว่า witness นะครับส่วนจะมีปาร์ตี้มีใครบ้างนะครับก็อันนั้นก็แล้วแต่ว่าเราจะเอาใครมานั่งด้วยนะที่เราเห็นว่าเป็นประโยชน์ในการสอบสวนอุบัติเหตุแต่ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือคนที่รับผิดชอบสูงสุดนั่นเองก็คือใครครับ Site Manager Project Manager หรือ Office Manager หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราจะเรียกกันนะครับเพราะว่าพี่เขาเป็นคนรับผิดชอบสูงสุดในฐานะของจปบริหารนะครับถัดมาก็เป็นใครเป็นวิศวกรผู้ควบคุมงานเป็น Site Engineer หรือหรือวิศวกร site อะไรก็ว่ากันไปแล้วแต่เราจะเรียกนะครับสุดท้ายก็คือผู้ควบคุมงาน นั่นเองนะครับจจปหัวหน้างานนะหรือว่าหัวหน้างานนะครับก็ต้องมาร่วมสอบสวนแล้วก็ผู้ประสบเหตุพยานเป็นต้นนะครับแล้วก็ขาดขาดไม่ได้ก็คือมีเราด้วยเนาะเราต้องเข้าไปร่วมสอบสวนด้วยเพราะว่าเราก็จะได้ช่วยเขาในการค้นหาข้อเท็จจริงนะครับในการวิเคราะห์ในการร่วมวิเคราะห์ใช้หลักวิชาที่เราได้ศึกษาเรียนรู้มาเนี่ยเข้าสู่กระบวนการสอบสวนแล้วก็ใช้หลักวิเคราะห์ในการค้นหาสาเหตุที่มันเกิดขึ้นจริงๆนะครับเพื่อที่เราจะได้ประเมินต่อว่าเมื่อได้สาเหตุมาแล้วเราจะหาวิธีการป้องกันยังไงไม่ให้มันเกิดเหตุซ้ำแล้วก็เสนอแนะต่อนายจ้างโดยมิชักช้าเหมือนที่ wording ตามที่กฎหมายเขียนไว้เนาะเขียนไว้ว่าไงนะ เอ่อ สอบสวนแล้วก็รายงานผลรวมทั้งเสนอแนะต่อนายจ้างเพื่อป้องกันการเกิดเหตุโดยไม่ชักช้านั่นหมายความว่าพอเราสอบสวนเสร็จแล้วเราก็เสนอมาตรการแก่นายจ้างนะหรือแก่เจ้านายเรานะเพื่อพิจารณาร่วมกันสรุปเป็นรายงานการสอบสวนอุบัติเหตุพร้อมทั้งมาตรการป้องกันมาตรการก็จะมีทั้งมาตรการระยะสั้นมาตรการระยะยาวมาตรการระยะสั้นก็ป้องกันโดยทันทีทันใดนะเมื่อเกิดเหตุนะมีมีแผนรองรับยังไงนะป้องกันไปแล้วถึงไหนนะส่วนมาตรการระยะยาวก็ต้องมามาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งว่าจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะนี้ซ้ำขึ้นอีก เพื่อจะเป็นมาตรการที่ใช้ในระยะยาวอย่างไรต่อไปนะครับแล้วก็เราเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยก็เป็น มีหน้าที่ตามกฎหมายเนาะตามข้อที่สี่ตามกฎหมายก็คือ ร่วมกันสอบสวนแล้วก็เสนอแนะกับนายจ้างถึงมาตรการป้องกันโดยไม่ชักช้านะครับอันนี้ก็เป็นหน้าที่ข้อที่สี่ตาม กฎหมายความปลอดภัยนะครับเป็นหน้าที่ของจปเทคนิคเนาะยังไงก็ไปหาข้อมูลเพิ่มเติมไปเรียนรู้เพิ่มเติมไป ทวนสอบกันเพิ่มเติมทีละกันนะครับว่าเทคนิคการสอบสวนจะมีอะไรยังไงบ้างสวัสดีครับ